สวัสดีครับ พบกับผม MANEESUK นะครับ ก็นะครับวันนี้ผมอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสองฝั่งแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกนะครับ ก็จะเป็นสองฝั่งเมืองพิษณุโลกนะครับสองฝั่งเมืองพิษณุโลกนี้ก็จะ อยู่นะครับสองฝั่งแม่น้ำน่านเลยนะครับ เมืองพิษณุโลกนี้จะอยู่สองฝั่งแม่น้ำน่านเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นสะพานนเรศวรนะครับ ที่เราเห็นนะครับ สะพานนเรศวรนี้ก็จะเป็นสะพานที่ อยู่หน้านะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือว่าวัดใหญ่ หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นสองฝั่งแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกนะครับ บรรยากาศดีมากครับ แล้วตรงนู้นนะครับ หลังคาสีแดงๆนะครับ จะเป็นศาลจังหวัดพิษณุโลกนะครับ หน้าศาลจังหวัดพิษณุโลกนี่ก็จะเป็น ร้านนมนะครับร้านนมนะครับ ก็ตอนกลางคืนก็จะมีผู้คนนะครับ มานั่งเล่นนะครับ กินนมนะครับ ก็ริมสองฝั่งแม่น้ำน่านเมืองพิษณุโลกครับ บรรยากาศดีมากครับ ก็นะครับพบกับผมไม่นะครับ MANEESUK มณีสุขขอขอบพระคุณครับ